เดินแล้วก็จะเจอ จี ซี พี นะครับ นี่ก็จะเดินแล้วก็มันจะไปเจอ จี ซี พี รายละเอียดสวนนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็จะมีอาคาร ถ้าเราจะเก็บอาคารนะครับ ก็ต้องเดินรอบอาคารหนึ่งรอบก่อน เพื่อให้ได้องค์ประกอบที่ครบถ้วนนะครับ นี่นะครับ มันจะต้องเดินเป็นการเดินแบบสลับฟันปลานะครับ สลับไปสลับมา ให้มีการทับซ้อนของพื้นภาพ เพราะไม่งั้นพื้นภาพก็จะมีการขาดนะครับ โบไม่มีข้อมูล นี่ตัวนี้ก็จะเดินไปเดินกลับ นี่นะครับ นี้เดินขาไปนะครับ นี่ก็จะเดินขากลับให้มีการทับซ้อนกัน อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาที่ต้องระวังนะครับ ตัว จี ซี พี หลุดจากพื้นนะครับ ตัวที่เก้า ตัวนี้ก็จะต้องอ่าต้องตัดออก จะไม่ใช้นะครับ ก็ดูจากรายละเอียดแล้วถ้าไม่ใช้เครื่องมือกล้องช่วยก็น่าจะลำบาก แล้วก็ใช้เวลาในการสำรวจนานนะครับ